สวัสดีจ้า มาเอ้ยมาเจอลิซ่าน้อย กินนมหิวนมปุ่นปานเพิ่นบ่มีสร้างเด้เพิ่นอยากจับสร้างเพิ่นนาเพิ่นเห็นสร้างหน่อยแล้วเพิ่นอยากจับ <laughs> ไปวะจับวะเข้าไปว่านั่นน้องกินนมอยู่นั่นอุ้ยฝนลงเม็ดล่ะ ไปจับวะ
ก็เริ่มขึ้นรถ
เอาเร็วๆจับเบิ้งจับน้องเบิ้งอยากจับนั่น คือปีใหม่บ่ <laughs> ผิวนิ่มบ่ นิ่มนิ่มกว่าน้อง อุ้ยฝน
ดีนะ
โอ้
สมก่อน
จ้า
ไม่งั้นลงไปเกอร์
เจ๊นะคะเจ๊ถังของเรา เจ๊บัวรอยยายบัวรอยนะคะ แล้วก็ เจ๊ที่ติดห่วงหล่อน่ะไหม เจ๊มี่บ่ นี่นะคะ
รางวัล ขวัญใจมหาชน
โอ้ประกาศรางวัล
เป็นถ้วยรางวัล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
เฮ้ยเจ๊ขอ โอ้ ขวัญใจมหาชนได้แก่บัวบาน เอ๊บัวบานนะคะ เจ๊ขอย่างเดี๋ยวเลยเจ๊ถังเฮา เดี๋ยวเราจะไปดูอุ้มบุญอยู่ตรงไหนโอ้อุ้มบุญเข่าสนามแล้ว อุ้มบุญเข่าสนาม นะเดี๋ยวเราไปเบิ้งข้างในปะ
เมื่อกี้มันปัด
มาแล้วมาแล้วนาโนน้อยนาโนน้อยนะคะ
อย่างนี้ค่ะ รางวัลการแต่งกายยอดเยี่ยม
เอ๊พี่บัวได้อีกแล้ว รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมนะคะ
แม่ค่ะใจเย็น
อุ้ยอุ้ยนาโนลิวิ่งเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
ใจเย็นๆค่ะ นอกจากนั้น จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องครองถ้วยร่วมกับน้องปอพลอยและยอดทอง
บ่อพลอยและยอดทอง
จำเป็นเหลือเกินนะคะ เพราะว่าคะแนนเท่ากัน
อุ้ยเจ๊ตอนนี้ว้าย
ถ้วยนี้ต้อง
สวยจังเลย สวยทั้งควานทั้งช้างเลยค่ะ
บัวบานบ่อพลอยยอดทองนะคะ
วันนี้ออกจากแผงลอตเตอรี่นะคะ โอ้ยวันนี้ไม่ได้ถือลอตเตอรี่นะคะพูดอ่ะบางอย่างสวย
นะคะ
สวยมากเลยค่ะ
ถ้วยรางวัล
ได้แฝดหรือเปล่าคะนี่ แฝดแน่ๆเลย โอ้ย
การแต่งกายยอดเยี่ยมนะคะบัวบานบ่อพลอยและยอดทอง
อุ้ยพี่อรไทยตัวนี้
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
พี่อรไทยจ้า
เลยนะคะเพราะว่า
น้องดาวค่ะ
นะคะ
น้องกาละมังค่ะ
ไอ้หนุ่มหมอลำนะคะสุดหล่อมาก
โอ้ยมาแล้วพี่เมย์จ๋า
นะคะมีอัปสราอีกต่างหากด้วย
โอ้เข้าหาไม่ได้เลยค่ะ คนหล่อ
จะมีการประกาศผล
น้องบ่อพลอยนะคะ สวยมากเลยโอ้โห มงกุฎเนี่ย
จะได้รับถ้วยรางวัลจากนายศักดิ์สยามชิดชอบ
โอ้ยพี่บัวของเรา
กระทรวงคมนาคมผลการ
โอ้ดีใจกับพี่บัวด้วย
พิเศษยอดเยี่ยมได้แก่
เออพี่บัวตื่นเต้น
น้องอะไรดีคะ ยอด
เย้น้องอรไทย
วันนี้ความสามารถเข้าตากรรมการอีกชื่อหนึ่งได้แก่
พระเอกลิเกตัวนี้ เย้ อุ๊ยนึกว่าใคร <laughs> พูดอะลูกไส้แม่สุดยอดเลยเนาะ ทั้งหล่อนะคะหล่อ หล่อมากเลยอุ้ยดีใจมากค่ะ เจ๊ของเราน้ำตาไหลเลย
นะคะกำลังมอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ที่ชนะการประกวดความสามารถยอดเยี่ยมนะคะได้แก่น้องดาวมงคลและน้อง
โอ้ รางวัลยอดเยี่ยมนะคะน้องดาวน้องอรไทยนะคะ
ครองถ้วยร่วมค่ะครองถ้วยร่วม
อ๋อได้ค่ะ
แบ่งกัน
มีแต่เชือกน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะชุดสวยมาก อลังการมากนะคะ
รางวัลด้วย
เอ๊ะใส่ล่ะใส่ล่ะอุ้มบุญ โอ้ยแม่ดีใจใหญ่เลย คือมาเห็นอุ้มอยู่ตรงไหนคะ
คะแนนเท่ากันนะคะคะแนนเท่ากันนะคะ
วันนี้แม่โซ่ก็สวยมากเลยนะ เออชุดเต็มเลยค่ะจัดเต็มเลยนะคะ โอ้บุญมาแล้วมาแล้วสาวงามเฮา โอ้ยไปข้างยุบโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะคะความคิดสร้างสรรค์มาแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
คุณอยู่ไหนเอ่ย
อุ้มบุญอุ้มบุญ ดีใจบ่แม่ใคร เฮ้ยลูกสาวได้เขารอบได้เขาอยู่ได้รางวัลอยู่ โอ้สาวอุ้มสาวอุ้ม เฮ้ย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  อ๋อน้องดาวได้การแสดงดีเยี่ยมนะคะนี่ โอ้ ได้น้ำกันสิ
รับใหญ่เลย โอ้ยตื่นเต้นมาเศร้าอยู่พี่น้อง ไม่คิดนะคะว่าจะได้นะคะดีใจมากเลยนะคะ
ตื่นเต้นแห้งสิแม่ค่ายโอ้ย ข่อยบ่ได้เอากระดาษเช็ดชู่มานำบ่ได้มาเช็ดน้ำตาให้ดีใจหลาย โอ้ยดีใจกับสาวอุ้มด้วยสาวอุ้มได้รางวัลนะคะปีนี้ร่วมกันกับน้องกะละมังนะคะ <laughs> ลูกสาวลืมแม่ <laughs> โอ้ยบางคนเบียดกันล่ะสองสาว น้องกะละมังบอกหนูรับได้ไหมว่าสั่น
น้ำตาจะไหลแล้วค่ะดีใจดีใจ
นี่ คนหล่อคนหล่อ ดีใจกับน้องๆทุกเชือกด้วยนะคะ โอ้ยหล่อมากคนหล่อ เอ้ยภาพครอบครัวเพิ่น ความดีใจนะคะความภาคภูมิใจนะคะความยินดีนะคะของเด็กๆนะคะแต่ละเชือกนะคะ สุดยอดนะคะ น่ารักมากนะคะมีแต่เชือกน่ารักเลย มาในชุดไหมนะคะน้องดาวของเรา มีมงกุฎด้วย พี่อรไทยก็น่ารักคุณ
Thank you very much for the and for everyone, and we are going to say very happy for the award.
โอ้ตาผุ่นเขาแห่ยังกัน โอ้เขาแห่พี่บัวแล้ว พูดอ่ะ สวยงามมากค่ะ
ยายร้องไห้คุณยายร้องไห้ดีใจมาก
ป้าคุณยายเรามาเต้นตั้งแต่มือแรกคุณนะนี่ สุดยอดเลยนะคะคุณยาย หลานชายคนรอได้เนาะพูดอ่ะ แม่ไอราดาแล้วก็พ่อสุปเลิกก็ดีใจนะคะหนุนเต้นใหญ่เลย
เต้นแต่เช้าลง
อันเล่าบ่เมื่อยทีล่ะ
เต้นอะไร
อันเพิ่นได้กินน้ำกินท่าจักเทียบ่ล่ะพ่อสุปเลิกก็แม่ไอราดานั่น เฮ้ย แม่ก็มีแต่คนสวยๆนะคะ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
เป็นความภาคภู ภูมิใจนะคะ โอ้ ได้สองรางวัลเลยเหรอ
ฉลองด้วยรางวัลนะคะ ชื่นใจมากๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศ
เย้ เย้
งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อุ้ย มีการห่วงโล่ด้วย
แบ่งกัน แบ่งกัน
พูดของฉันเขาบอก เอ้ย ของฉัน
แบ่งกันตั้งอยู่ที่บ้านคนละวัน
อ๋อเหรอ อันแบ่งไปบ้านพี่ปีได้เด้อค่ะ เอ้ย สนุกใหญ่เลยแม่ๆ